อะไร
อะไร
เขาไม่ได้ตำหนิทีมงานแล้วตอนนี้
เขาตำหนิอะไรคะ
เขาตำหนิพิธีกรแล้วแม่
ยังไงคะ
ไหน
ชอบรายการนี้มากชอบตั้งแต่พี่เจนยังไม่ขี้เกียจทำงานจนตอนนี้พี่เจนขี้เกียจทำงานแล้วยังชอบอยู่แม่ หนูโดนตำหนิ
คุณกิติกร
นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณกิติกรขอตำหนิเลยนะจุดนี้
โอเค
แต่จริงๆอะเทปก่อนนะอย่างเทปหน้าน่ะเขาไม่ได้ตำหนิเธอนะเขาตำหนิฉันเพราะอะไรปล่อยให้อีเพื่อนใส่กระโปรงขึ้นไปปั่นจักรยานในขณะที่อีนี่ใส่กางเกงธรรมะทแมงกูยืนมอง
ทำไม
ไม่ขึ้น
เฉยไม่ขึ้น
เอานะไม่เป็นไร
ผัดกันก็น้องสาวอยากปั่นก็ให้น้องสาวปั่นอย่างนี
ใช่ใช่ มันต้องมีคำเตือนรายการไงเหมือนกับคุณคนนี้
้ บ้า
รายการเราควรเปลี่ยนเรทรายการนะจากทอทหารน่ะเป็นขอไข่ ขอไข่
คือ
เพราะว่ารายการนี้พูดถึงขี้บ่อย เขาเป็นคำเตือน รายการนี้เป็นรายการขี้ไป <laughs> เพราะว่ารายการนี้พูดถึงขี้บ่อยออกคำเตือนแล้วนะขอไข่ก็บางเทปบางเทปก็ต้องเปลี่ยนเป็นคอควาย
เพราะว่าอะไร
ระวัง ไป
เนี่ยฉันระวังแล้ว
ออกคำเตือนแล้วนะเตือนตั้งแต่ต้นรายการเลย
เธอมันไม่ได้ขี้เกียจแค่ทีมงานหรือพิธีกรหรอกค่ะคนดูก็ขี้เกียจค่ะ
จ้า
รายการท่องเที่ยวที่แฟนรายการไม่อยากให้เที่ยวอยากให้นั่งเมาส์กัน
เนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหมแม่
เราก็สนองต่อ skill ความสร้างสรรค์ในการด่าพิธีกรของทีมงานนับถือจริงๆ
อ้าวเป็นคำชมก็ยังเป็นคำชมที่มันเป็นคำด่าอยู่ดี
ชมว่าปากจัด
ชมว่าปากจัดจัดไว้
ชม
ค่ะปากพวกมึงอ่ะจัดไว้เลย
นี่เขาถามว่าเราขายขำขายตลกไม่ขายสวยกันแล้วหรอ
เราให้ดูกันฟรีๆเราไม่ขายค่ะ
ใช่ค่ะ
ความตลกมันอยู่บนใบหน้านะคะไม่ต้องขายก็เห็นอยู่แล้วให้ดูกันฟรีๆ
เห็น
อันนี้เขาบอกว่าดูเทยเที่ยวไทยมาตั้งแต่อายุ 25 จนตอนนี้
เก็บไว้หน่อย
35 มีเมียผ่านไปแล้ว 5 คนรักรายการนี้มากๆอันนี้คือ
โอ้
บอกหรืออวดหรือชมรายการหรือยังไง
โชคดีใช้คำว่าผ่านมาแล้วถ้าเกิดว่าบอกว่ามีเมีย5คนเฉยๆนี่ก็คือว่าน่าตกใจ
อ๋อคำว่าผ่านไปแปลว่าอาจจะทีละคนอย่างนี้ใช่ไหม คำถามหนึ่ง10 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
มีเทปไหนที่กระเทยไม่กินแหนม
อุ้ยอยากกินน่ะแหนมย่าง
คิดถึงอันนี้พอไม่ได้เดินตลาดอ่ะ
ก็ เมืองขนาดเทปที่ไม่ได้เดินตลาดวันนี้อีทีมงานยังสั่งข้าวผัดแหนม
กูเองค่ะ
แหนมย่าง
อี
กูเองค่ะ
ไส้กรอกอีสานน่ะไม่
จุมเหรอ
อ๋ออยากกินแหนมมาก
ได้กินเลยอ่ะอุ้ยคอมเมนต์ดีดีกว่า
เป็นแบบของเน่าเลเวอร์อ่ะ
อันนี้นะคะอันนี้จากเทปน่านนะคะเทปน่านที่2นะคะ The male assistant wearing all black is so cute. What is his name and his IG?
ใครวะ
ฉันเอง
ไอ้
สวยมาก
มีคนมาจีบฉัน
อุ้ยโดนจีบ
เธอแล้วคุณคนเนี้ยเขาตามเมนถึงอีปอนนะมา3คลิปแล้วนะ
เมือง
หล่อหล่อนไม่ตอบเขาล่ะ
ใช่
เฮ้ยตอบยังไงอ่ะ
ตอบพี่กบตอบไปเลย
ฉันไปตอบให้แล้ว1
แต่ละแน่
แรงนะ น้องจะมีผัวก็ต้องสนับสนุนหน่อย
ไม่แต่ว่าไปตอบอะไอจีตัวเองนะ สร้างใหม่เลยค่ะ รีบสร้างเลยค่ะแล้วเอา
มีหน้าอีปอนบอกว่าอ้าวไม่มีใครไดเรกมาหาฉันสักที
รีบสร้าง
ถึงว่าวันนี้วาดคิ้วดกเชียร์อี ค่อยๆทำตัวเป็นอีปอนไปเรื่อยๆนะ
คำว่าวาดไม่ใช่กับคำว่าดก
อยากมาเมาก็มาเมนไว้ได้นะคะชอบไม่ชอบอะไรยังไงอยากจะด่าอยากจะเมาอยากจะมอยก็เขียนไว้ได้นะคะแต่ระวังนะคะกูด่าตอบนะคะพูดเลย
รู้แต่ใครแอบรักมาใครแอบรักแล้วมาเล่าเรื่องอ่ะเรานี่เดี๋ยวนี้จะอ่านแบบให้ทุกคนแบบได้แบบได้รู้จักเลย
เทยเที่ยวไทย